สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ กับผมโหนกงกโคกศิลาวันนี้ได้มีโอกาสมาบันทึกภาพบรรยากาศทั่วๆไปภายในงานสืบสานประเพณีบุญคูณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรซึ่งอันนี้เป็นช่วงที่สอง ช่วงแรกนั้นได้นำภาพบรรยากาศรอบๆบริเวณงานเอามาให้ท่านได้รับชมไปแล้วนะครับพอมาถึงช่วงที่สองนี้จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับซึ่งจะเต็มไปด้วยปราสาทรวงข้าวนะครับ ฝีมือของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมสุดยอดเลยนะครับจะให้ท่านผู้ชม มาชม ให้จุใจไปเลยนะครับแต่ก็ตาม ก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องชาวอำเภอกุดชุมนะที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับด้วยความ ร่วมแรงร่วมใจ นะด้วยความ ศรัทธาของพี่น้องจึงจัด งานนี้ขึ้นมาได้นะครับอย่างก็ตามก็เป็นงานที่เกิดขึ้นจาก การสนับสนุนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร สภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ตลอดทั้งสภาวัฒนธรรมอำเภอกุดชุม พี่น้อง ข้าราชการประชาชนอำเภอกุดชุม ด้วยความศรัทธา ร่วมใจกันจึงจัดงานนี้ได้สำเร็จขึ้นขนาดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านทุกฝ่ายที่ เห็นความสำคัญและก็ได้ร่วมกันจัดงานอันนี้ขึ้นมาครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมหากท่านชอบก็แชร์ ไปให้สมาชิก ได้รับชมด้วยกัน จะได้ อนุโมทนาสาธุในความภาคเพียรของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมนะครับ กดติดตามด้วยก็จะเป็นพระคุณยิ่งขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมครับ ต่อไปนี้ก็ชมบรรยากาศทั่วๆไปภายในงานให้จุใจเลยนะครับ เชิญชมต่อไปครับ
ได้มาพบเธอ ที่วิมานพญาแทน ท่องเที่ยวทั่วแดน จนได้พบงามงอน พญาคันคากคงดึงใจเฮาไว้แน่นอน มนหากเมืองยโสธรใจอ้ายอาวรณ์บ่อยากจากไกล สายน้ำลำทวนเหมือนใจคนในเขตคราม น้ำเต็มทุกยามเทียบใจคนงามสดใส บ่เคยเหือดแห้ง ดังใจคนบ่แลงน้ำใจ ลำทวนงดงามสดใส มาตรึงหัวใจถ้าใครได้มา ฝากใจ ดวงนี้ไว้ที่ยโส เมืองบังไฟโก้ แตงโมหวานถิ่นฐานงามตา ทั้งพญานาคพญาคันคากลูกขอสัญญา จะรักตราบสิ้นชีวาบ่หนีบ่ป่าเฮ็ดให้ช้ำใจ ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอรู้ไหม คงเป็นสายใย บุญเฮาเฮ็ดร่วมกันมา จังมาพบพ่อ ก็หาตามวันเวลา เฮาสองพร้อมใจสัญญาขอพญาแท้ จงเป็นพยาน ฝากใจ ดวงนี้ไว้ที่ยโส เมืองบังไฟโก้ แตงโมหวานถิ่นฐานงามตา ทั้งพญานาคพญาคันคากลูกขอสัญญา จะรักตราบสิ้นชีวาบ่หนีบ่ป่าเฮ็ดให้ช้ำใจ ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอรู้ไหม คงเป็นสายใย บุญเฮาเฮ็ดร่วมกันมา จังมาพบพ่อ ก็หาตามวันเวลา เฮาสองพร้อมใจสัญญาขอพญาแท้ จงเป็น พยาน